สำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเจ้าหอหมิงเต๋อจิ้งหงเฉินตอนกลาง คราวนี้ก็ถึงทีของจิ้งหงเฉินที่ต้องตกใจบ้างแล้วเขาตกใจเมื่อพบว่าตัวเองถูกเปิดโปงไปแล้วด้วยอาวุธนำวิญญาณที่ซ่อนตัวของเขาแล้วเขาก็มั่นใจว่าตราบใดที่เขาไม่ลงมือแล้วคนบนโลกนี้ก็ไม่น่าที่จะค้นพบเขาได้ แต่เสวียนเหล่ากลับพูดถึงร่องรอยของเขาได้ในสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจมากยิ่งกว่านั้นก็คือเสวียนเหล่ากลับเชิญเขาเข้าไปในหอเทพสมุทร จิ้งหงเฉินลังเลถ้าเข้าไปในหอเทพสมุทรแล้วก็อาจจะเข้าได้แต่ยากที่จะออกได้ที่นี่ก็คือโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ถึงแม้ว่าเขาจะมีไพ่ตายอยู่มาก แต่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ที่โด่งดังมาเป็นหมื่นปีนั้นในทวีปทั้งสามก็เหมือนกับเป็นหลักชัยก็ว่าได้ก็เพราะมีสื่อไหลเคอร์อยู่ทำให้อาณาจักรสุริยันจันทราของพวกเขากลับต้องระวังตัวทั้งๆที่สั่งสมกำลังมามากพอแล้ว แต่กลับยังไม่กล้าที่จะเคลื่อนไหว หอเทพสมุทรช่างเป็นหอเทพสมุทรที่น่ากลัวเสียจริง เสวียนเหล่าที่เดินไปถึงหน้าประตูของหอเทพสมุทรแล้วก็หันหลังกลับมาแล้วกล่าวด้วยท่าทีที่เหมือนกำลังล้อเลียนว่าทำไม เจ้าหอหมิงเต๋อผู้ยิ่งใหญ่ไม่กล้าที่จะเข้าไปในหอเทพสมุทรของพวกเราอย่างนั้นเหรอ ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วแล้วเจ้ามาที่นี่เพื่ออะไรกัน ที่มุมปากของเสวียนเหล่ามีรอยยิ้มปรากฏขึ้นมา ที่มุมปากของเสวียนเหล่ามีรอยยิ้มปรากฏขึ้นมาในใจก็แอบชื่นชมท่านมู่ช่างเข้าใจในจิตใจของมนุษย์เสียจริงเพียงแค่เชิญจิ้งหงเฉินเข้ามาในหอเทพสมุทรก็ทำให้ท่าทางของเขาลดลงไปไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อเดินเข้าไปในหอเทพสมุทรชั้นที่หนึ่งแล้วสายตาของจิ้งหงเฉินก็มองไปรอบๆอย่างต่อเนื่องในดวงตาก็มีท่าทีที่ตกตะลึงแสดงออกมาอยู่ตลอดเวลาเห็นได้ชัดว่าเขาก็เห็นถึงความไม่ธรรมดาของหอเทพสมุทรแล้ว เสวียนเหล่าก็เดินไปนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ทองเก่าแก่ที่อยู่ด้านหนึ่งแล้วผายมือให้จิ้งหงเฉินเชิญนั่ง จิ้งหงเฉินก็ไม่เกรงใจนั่งลงตรงข้ามกับเสวียนเหล่าด้วยท่าทีที่ยิ้มแย้ม ทั้งสองคนก็ไม่ได้พูดอะไรนั่งอยู่ที่เดิมจ้องหน้ากัน แต่บรรยากาศก็มีความรู้สึกเหมือนกำลังแข็งตัวขึ้นมา ออร่าของเสวียนเหล่าและจิ้งหงเฉินดูคล้ายๆกันคือมีน้ำหนักมาก แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือความหนักแน่นของเสวียนเหล่าเหมือนกับแผ่นดินมีหลักฐานที่มั่นคงส่วนความหนักแน่นของจิ้งหงเฉินนั้นกลับมาจากความรู้สึกที่ถูกกดดันที่เหมือนกำลังจะระเบิดออกมา ดูเหมือนว่าอาวุธนำวิญญาณจะสามารถช่วยวิญญาจารย์ได้จริง เจ้ามีพลังบ่มเพาะเพียงแค่ประมาณระดับ เก้าสิบสาม เท่านั้น แต่กลับสามารถที่จะนั่งได้อย่างมั่นคงต่อหน้าข้าเสวียนเหล่ากล่าวอย่างเรียบๆ จิ้งหงเฉินยิ้มแล้วกล่าวว่าข้าเชื่อเสมอว่าการศึกษาอาวุธนำวิญญาณเพิ่งจะเข้าสู่ขั้นตอนเริ่มต้นเท่านั้น โลกในอนาคตนั้นจะต้องเป็นของอาวุธนำวิญญาณอย่างแน่นอน เมื่อถึงวันหนึ่งที่อาวุธนำวิญญาณไม่จำเป็นต้องพึ่งพลังวิญญาณของวิญญาจารย์เป็นพลังงานแล้วอาชีพวิญญาจารย์นั้นจะต้องถูกล้มล้างไปอย่างแน่นอนไม่รู้ว่าท่านเสวียนเหล่าเชื่อเรื่องนี้ไหม เสวียนเหล่ากล่าวอย่างเย็นชาว่าไม่ว่าข้าจะเชื่อหรือไม่ก็ตามยังไงเจ้าก็ไม่มีทางที่จะเห็นวันนั้นอยู่ดี จิ้งหงเฉินกล่าวออกมาอย่างไม่ใส่ใจว่าข้าจะเห็นหรือไม่เห็นนั้นก็ไม่ได้สำคัญอะไร สิ่งที่สำคัญก็คือการที่มันเกิดขึ้นในอาณาจักรสุริยันจันทราของข้าก็พอ และมันก็จะต้องเกิดขึ้นในอาณาจักรสุริยันจันทราของข้าอย่างแน่นอนอาณาจักรซิงหลัวอาณาจักรเทียนโซอาณาจักรโต้หลิงหรือแม้แต่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ของพวกท่าน ในด้านของอาวุธนำวิญญาณแล้ว ก็ยังได้กว่าข้ามากนัก เสวียนเหล่าหัวเราะแล้วกล่าวว่าโอ้ได้กว่ามากเลยเหรอ ข้าไม่คิดอย่างนั้นเมื่อไหร่ที่เจ้าสามารถใช้ความแตกต่างของอาวุธนำวิญญาณมาเอาชนะโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ของพวกเราได้แล้วค่อยมาคุยกันก็แล้วกัน ในการแข่งขันประลองยุทธของโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงทั่วทั้งทวีปที่เพิ่งจบไปนั้นพวกเราก็ได้ส่งคนออกไปเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของกำลังหลัก แต่สุดท้ายก็ยังคงได้รับชัยชนะอยู่ดีความจริงก็แสดงให้เห็นแล้วว่าอย่างน้อยจนถึงตอนนี้แล้วความได้เปรียบในเรื่องของอาวุธนำวิญญาณของพวกเจ้าก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญ สิ่งที่เสวียนเหล่าไม่คาดคิดก็คือเมื่อได้ฟังคำพูดของเขาแล้วจิ้งหงเฉินกลับพยักหน้าเห็นด้วยอย่างจริงจังท่านพูดถูกแล้วก่อนหน้านี้ข้าก็เคยได้รับข่าวสารจากทางโรงเรียนของท่าน ว่าสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะเรียนรู้กับทางโรงเรียนวิญญาจารย์นำวิธีจักรดิสุรินจันทราของพวกเราได้ ตอนนั้นข้าดีใจมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมทางโรงเรียนของท่านกลับเปลี่ยนใจไปซะได้ถ้าหากเป็นเพราะเรื่องที่ไม่น่าพอใจในการแข่งขันประลองยุทธของโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงทั่วทั้งทวีปในครั้งนี้ข้าก็คิดว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนั้นอาณาจักรสุริยันจันทราของพวกเราก็มีจิตใจที่กว้างขวางอยู่แล้วการแข่งขันก็คือการแข่งขันเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดในการแข่งขันนั้นพวกเราก็จะไม่ถือว่ามันเป็นความแค้น เสวียนเหล่ากล่าวว่านี่คือจุดประสงค์ในการมาเยือนครั้งนี้ของเจ้าเหรอ จิ้งหงเฉินกล่าวว่าถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง เหตุผลอีกอย่างก็คือข้าหวังว่าจะได้รับดาบพิพากษาคืนดาบพิพากษาเล่มนั้นเป็นผลงานที่ข้าภาคภูมิใจและยังมีคุณค่าที่สำคัญต่อข้าด้วย ข้าหวังว่าท่านจะสามารถส่งคืนดาบเล่มนั้นให้กับข้าได้ เสวียนเหล่าก็พยักหน้าด้วยความจริงจังแล้วกล่าวว่าตกลงตราบใดที่เจ้าสามารถที่จะทำให้ลูกศิษย์ของโรงเรียนข้าอย่างมาเสี่ยวเถากลับมาเป็นปกติได้ข้าก็จะคืนดาบพิพากษาให้เจ้า สีหน้าของจิ้งหงเฉินก็เปลี่ยนไปท่านเสวียนเหล่าพูดแบบนี้ไม่ได้นะโรงเรียนของข้าก็ยังมีลูกศิษย์ชั้นยอดหลายคนที่ตายด้วยฝีมือของลูกศิษย์ของท่านเช่นกัน พวกเราก็ยังไม่ได้เรียกร้องค่าชดเชยอะไรเลย เสวียนเหล่ากล่าวอย่างเฉยเมยว่าลูกศิษย์ของพวกเจ้าจะเทียบกับเสี่ยวเถาได้เหรอมาเสี่ยวเถาเป็นผู้ที่สืบทอดตำแหน่งคณบดีของสายวิญญาณยุทธคนต่อไปของโรงเรียนข้าในวัยที่ยังไม่ถึงยี่สิบปี ก็มีการบ่มเพาะพลังในระดับมหาปราชญ์วิญญาณที่มีวงแหวนนอวิญญาณเกือบเจ็ดวง อีกทั้งยังเป็นวิญญาณยุทธสัตว์สุดยอดอีกด้วย ในสถานการณ์แบบตัวต่อตัวแล้วไม่มีใครที่สามารถต่อกรกับเธอได้ในรุ่นเดียวกันทางโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ของพวกเรานั้นก็จะไม่บังคับที่จะเอาของของเจ้ามา เพียงแต่เนื่องจากว่าสถานการณ์ของเสี่ยวเท่านั้นพิเศษวิญญาณยุทธของเธอเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดีจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้สติเมื่อไหร่ที่พวกเราค้นพบวิธีในการรักษาเธอจากดาบเล่มนั้นแล้วพวกเราก็จะคืนดาบพิพากษาอะไรนั่นให้เจ้าแน่นอน จิ้งหงเฉินขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่าไม่มีทางที่จะต่อรองได้เลยเหรอ เสวียนเหล่าไม่ได้กล่าวอะไรอีกเพียงแค่มองไปยังเขาด้วยสายตาที่สงบนิ่ง หลังจากที่จิ้งหงเฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็กล่าวว่าถ้าหากข้าใช้สิ่งที่มีค่าเทียบเท่าแลกเปลี่ยนล่ะ เสวียนเหล่ากล่าวด้วยเสียงที่เย็นชาว่าข้าบอกแล้วว่าการที่ข้าเก็บดาบเอาไว้ก็เพื่อที่จะศึกษาวิญญาณยุทธที่แปรเปลี่ยนไปของเสี่ยวเถา ดูเหมือนว่าในใจของจิ้งหงเฉินจะมีอะไรบางอย่างที่กังวลเขาตอบด้วยเสียงที่หนักแน่นว่าให้ข้าได้เข้าไปดูลูกศิษย์คนนั้นของท่านได้ไหม คราวนี้ก็ถึงทีของเสวียนเหล่าที่ต้องลังเลบ้างแล้ว ในเวลานั้นเองเสียงของท่านมู่ก็ดังขึ้นมาได้พาเขามาที่ชั้นสองได้เลย เมื่อได้ยินเสียงนี้แล้วสีหน้าของจิ้งหงเฉินก็พลันเคร่งขรึมขึ้นมาแล้วรีบลุกขึ้นยืน ก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ปรากฏตัวพร้อมกับสำนักดั้งเดิม แต่เขาก็ได้เห็นการต่อสู้ของเสวียนเหล่าและตู้ปู่ซื่อรวมถึงเหตุการณ์ที่ตู้ปู่ซื่อต้องพ่ายแพ้ให้กับแสงสีทองของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ จิ้งหงเฉินถึงแม้ว่าจะมีพลังบ่มเพาะไม่ถึงระดับพรหมยุทธ์สูงสุด แต่สายตาของเขากลับคมกริบเป็นอย่างมากเขารับรู้ได้ในทันทีว่าสิ่งที่ทำให้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์แข็งแกร่งนั้นไม่ใช่เทพปีศาจพรหมยุทธ์เสวียนเหล่า แต่เป็นคนอื่นต่างหากและคนคนนั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่สามารถทำให้เจ้าสำนักดั้งเดิมตู้ปู่ซื่อต้องยอมถอยได้นี่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนกัน ดังนั้นหลังจากที่คนของสำนักดั้งเดิมจากไปแล้วเขาถึงได้แอบเข้ามาในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แทนที่จะปรากฏตัวอย่างเปิดเผยเหมือนกับสำนักดั้งเดิม เมื่อได้ยินเสียงของท่านมู่แล้วจิ้งหงเฉินก็กล่าวด้วยเสียงที่หนักแน่นว่าท่านเสวียนเหล่าและท่านผู้ที่แข็งแกร่งที่ข้าไม่รู้จักภายในตัวของข้ามีอาวุธนำวิญญาณระดับเก้าที่สามารถจุดชนวนเองได้อยู่สามชิ้นถ้าหากข้าถูกโจมตีแล้วอานุภาพของอาวุธนำวิญญาณระดับเก้าทั้งสามชิ้นนี้สามารถที่จะทำลายเมืองสื่อไหลเคอร์ทั้งหมดให้ราบคาบได้ อีกทั้งยังไม่มีพลังใดๆที่สามารถที่จะขัดขวางได้ ในด้านอายุนั้นเขาก็มีอายุใกล้เคียงกับเอียนเซาเจ๋อเมื่อเรียกเสวียนเหล่าและท่านมู่ว่าเป็นรุ่นพี่แล้วก็เป็นเรื่องปกติที่เขาเปิดเผยความสามารถของตนเองออกมาในเวลานี้ก็เห็นได้ชัดว่าเป็นท่าทีที่อ่อนลง ที่นี่คือโรงเรียนสื่อไหลเคอร์จากสิ่งที่จิ้งหงเฉินรู้แล้วนั้นที่นี่จะมีสุดยอดพรหมยุทธ์มากกว่าห้าคนอาวุธนำวิญญาณของเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนแล้วก็มีพลังบ่มเพาะแค่ในระดับเก้าสิบสามเท่านั้นในระยะใกล้แล้วไม่มีทางที่จะต่อกรกับสุดยอดพรหมยุทธ์จำนวนมากได้ แต่เขาก็มั่นใจว่าเขามาในครั้งนี้ก็มีการเตรียมการเอาไว้แล้วอีกทั้งเขาก็ยังเชื่อมั่นว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์จะไม่ลงมือกับเขาอย่างแน่นอนซึ่งมันไม่ตรงกับกฎเกณฑ์ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ที่เคยเป็นมา ท่านมู่กล่าวอย่างเฉยเมยว่าถ้าเจ้ามาถึงหอเทพสมุทรของข้าแล้ว ถ้าข้าคิดที่จะลงมือกับเจ้าจริงๆอาวุธนำวิญญาณระดับเก้าที่เจ้าว่ามานั้นก็คงจะไม่มีทางที่จะแสดงพลังออกมาได้ จิ้งหงเฉินก็ไม่ได้โต้เถียงกลับเผยท่าทีที่ดูโล่งใจออกมาเล็กน้อยแล้วหัวเราะ แล้วกล่าวว่าการที่ได้เป็นแขกของหอเทพสมุทรนั้นเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ภายใต้การนำของเสวียนเหล่าเขาก็มาถึงชั้นที่สองได้อย่างรวดเร็ว ท่านมู่นอนพิงอยู่ที่เก้าอี้หัวอวีห้าวหวังตงและเซียวเซียวทั้งสามคนก็ยืนอยู่ด้านหลังของเขา ฮั่วอวิห้าวในเวลานี้รู้สึกเป็นกังวลอย่างมากก่อนที่จะปิดด่านเขาเคยถามท่านมู่ถึงเรื่องของมาเสี่ยวเถาแล้วในตอนนั้นท่านมู่บอกเขาว่ามาเสี่ยวเถานั้นไม่เป็นอะไรเขาถึงได้ปิดด่านด้วยความสบายใจ แต่เมื่อได้ฟังความหมายจากท่านมู่และเสวียนเหล่าในตอนนี้นั้นเหมือนกับว่าสถานการณ์ของพี่สาวนั้นไม่สู้ดีนักเขาจะไม่รู้สึกกังวลได้อย่างไร สายตาของจิ้งหงเฉินถูกดึงดูดไปยังท่านมู่เสียหมดแล้วใบหน้าที่ดูชราของท่านมู่ดูเหมือนจะเป็นคนแก่ใกล้ตายไม่ได้แสดงถึงออร่าที่แข็งแกร่งใดๆออกมา แต่จิ้งหงเฉินก็มั่นใจว่าคนที่ทำให้สำนักดั้งเดิมต้องถอยกลับไปเมื่อครู่นั้นก็คือคนตรงหน้าคนนี้ความแข็งแกร่งและพลังบ่มเพาะของคนแก่ตรงหน้าคนนี้ไม่สามารถที่จะใช้สายตาตัดสินได้เลยจริงๆที่แท้จริงแล้วในโรงเรียนสื่อไหลเคอยังมีผู้ที่แข็งแกร่งเช่นนี้อยู่ด้วยนี่ทำให้เขาเริ่มรู้สึกว่าความระมัดระวังของตนเองนั้นถูกต้องแล้ว สวัสดีครับไม่ทราบว่ารุ่นพี่ชื่ออะไร จิ้งหงเฉินโค้งตัวเล็กน้อย แล้วทำความเคารพต่อท่านมู่ ท่านมู่ยิ้มแล้วกล่าวว่าข้าชื่อมู่เอินเชื่อว่าคนบนโลกใบนี้ที่จำชื่อข้าได้นั้นคงไม่มากแล้ว เมื่อได้ฟังชื่อของท่านมู่แล้วสีหน้าของจิ้งหงเฉินก็ดูงุนงงอย่างเห็นได้ชัดในความทรงจำของเขาและในการตรวจสอบโรงเรียนสื่อไหลเคอนั้นไม่เคยมีชื่อนี้มาก่อน แต่ยิ่งเป็นแบบนี้เขาก็ยิ่งระแวดระวังท่านมู่มากยิ่งขึ้น ท่านมู่ก็กล่าวกับเสวียนเหล่าว่าเสวียนจือเจ้าพาเขาไปดูลูกสาวคนนั้นหน่อยสิอวิห้าวพวกเจ้าทั้งสามคนก็ไปด้วยกัน ครับอาจารย์ฮั่วอวิห้ารีบเป็นตัวแทนตอบรับคำสั่งด้วยความเคารพแล้วรีบเดินไปอยู่ข้างๆเสวียนเหล่า เมื่อได้ยินคำว่าอวีห้าวแล้วสายตาของจิ้งหงเฉินก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยแล้วมองไปยังเด็กที่อายุยังไม่ถึงยี่สิบปีการปรากฏตัวของชื่อนี้ในรายงานการรบของโรงเรียนวิญญาจารย์นำวิถีจักรดิสุรินจันทรานั้นมีมากที่สุดแม้แต่จะมากกว่าหมาเสี่ยวเถาที่เป็นหัวหน้าทีมและไต้เย่เหิงที่เป็นรองหัวหน้าทีมเสียอีก สำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าเจ้าหอหมิงเต๋อจิ้งหงเฉินตอนจบ วิญญาณยุทธคู่ และมีความเป็นไปได้ที่จะมีวิญญาณยุทธสุดขั้วมีพลังบ่มเพาะอยู่ที่ประมาณวงแหวนที่สอง แต่กลับสามารถที่จะปกปิดพลังบ่มเพาะของตนเองได้อีกทั้งในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายก็ยังร่วมมือกับเพื่อนร่วมทีมระเบิดพลังทักษะผสานวิญญาณยุทธที่ต่อเนื่องจนเอาชนะได้ในขณะที่มีเพื่อนร่วมทีมที่วิญญาณยุทธคู่เช่นเดียวกันและยังเข้ากันได้อย่างลงตัวอีกด้วย ข้อมูลเหล่านี้ก็ปรากฏขึ้นในสมองของจิ้งหงเฉินในทันทีทำให้เขาต้องมองฮั่วอวิห้าวด้วยความชื่นชมและยังได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์อีกด้วยนั่นก็คือคำเรียกของฮั่วอวิห้าวที่เรียกท่านมู่ว่าอาจารย์ เขาเป็นศิษย์ของคนแก่ที่ดูลึกลับคนนี้ ฮั่วอวิห้าวทั้งสามคนก็มาอยู่ข้างๆเสวียนเหล่าแล้วโค้งคำนับให้กับจิ้งหงเฉินเล็กน้อยในใจของพวกเขานั้นก็เต็มไปด้วยความเป็นปฏิปักษ์ต่อโรงเรียนวิญญาจารย์นำวิถีจักรดิสุรินจันทราดังนั้นการแสดงออกนั้นจึงดูไม่ค่อยเหมาะสมนัก แต่ในเรื่องนี้แล้วทั้งเสวียนเหล่าและท่านมู่ก็เหมือนกับไม่ได้เห็นอะไร ตามข้ามาเสวียนเหล่าหันหลังแล้วเดินไปยังบันไดที่อยู่สูงขึ้นไปนำพวกเขาขึ้นไปยังชั้นที่สามของหอเทพสมุทรส่วนท่านมู่ก็ยังคงนอนอยู่ที่เดิมค่อยๆหลับตาลงเหมือนกับกำลังพักผ่อนอยู่ ในระหว่างที่เดินอยู่นั้นจิ้งหงเฉินก็มองดูฮั่วอวิห้าวด้วยความสนใจแล้วกล่าวว่าเจ้าคือฮั่วอวิห้าวใช่ไหม สองคนนั้นน่าจะเป็นหวังตงและเซียวเซียวบนโต๊ะทำงานของหอหมิงเต๋อนั้นมีรายละเอียดของรูปร่างหน้าตาของทุกคนอย่างชัดเจน ฮั่วววิห้าวพยักหน้า แต่กลับไม่ได้กล่าวอะไร ตอนนี้ในใจของเขามีแต่ความกังวลต่อมาเสี่ยวเถาเท่านั้น เมื่อจิ้งหงเฉินถูกเมินไปก็ไม่โกรธเพียงแต่จ้องมองฮั่วอวีห้าวด้วยความสนใจใครๆก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ ชั้นที่สามของหอเทพสมุทรเมื่อเข้าไปแล้วสิ่งที่เห็นเป็นอันดับแรกก็คือห้องเล็กๆที่มีขนาดเพียงแค่ยี่สิบตารางเมตรด้านข้างทั้งสองนั้นมีทางเดินที่เชื่อมต่อไปยังส่วนลึกเสวียนเหล่าเดินไปทางด้านซ้ายแล้วหยุดอยู่ที่ประตูห้องที่ห้า ในเวลานั้นเองรอบๆก็สว่างขึ้นในทันทีราวกับว่าทั้งห้องนั้นแปรเปลี่ยนเป็นสีทองจิ้งหงเฉินรู้สึกว่ามือของเขาสั่นเล็กน้อยโดยที่ไม่รู้ตัว แต่ก็กลับมาสงบลงอย่างรวดเร็ว แต่การผันผวนของท่าแสงที่บริสุทธิ์นั้นก็ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมากในใจก็เกิดคลื่นลูกใหญ่เขาเคยเห็นมามากมาย แต่ก็ไม่เคยเห็นหอเทพสมุทรที่ดูลึกลับเช่นนี้มาก่อนท่าแสงที่บริสุทธิ์นั้นเห็นได้ชัดว่าไม่ได้ถูกปลดปล่อยโดยมนุษย์ แต่กลับเปล่งประกายออกมาจากไม้ที่อยู่โดยรอบหอเทพสมุทรหลังนี้สร้างด้วยวัสดุอะไรกันแน่ ในขณะที่แสงสีทองส่องประกายนั้นประตูที่อยู่ด้านหน้าก็เปิดออกคนทั้งหลายก็เดินเข้าไปในห้องเงียบๆพี่สาวฮั่วอวิห้าวเมื่อได้เห็นมาเสี่ยวเถาที่นอนราบอยู่บนเตียงหยกน้ำแข็งหมื่นปีก็อยากที่จะพุ่งเข้าไปหาในทันที แต่กลับถูกเสวียนเหล่าดึงเอาไว้ สีหน้าของมาเสี่ยวเถานั้นดูซีดเผือดริมฝีปากที่เคยเป็นสีแดงนั้นกลับกลายเป็นสีม่วงดำและยังแฝงไว้ด้วยกลิ่นอายที่ชั่วร้ายมีเกราะแสงสีทองปกคลุมอยู่ทั้งตัวบนตัวของเธอเหมือน มีเปลวไฟสีดำที่กำลังเต้นระบำอยู่ถึงแม้ว่าจะเต้นระบำขึ้นมาเพียงเล็กน้อยก็ถูกแสงสีทองที่ปกคลุมอยู่กดเอาไว้ได้ แต่เปลวไฟสีดำนั้นกลับมีความดื้อรั้นเป็นอย่างมาก เสวียนเหล่าส่ายหน้าให้กับฮั่วอวิห้าวที่กำลังร้อนใจฮั่วอวิห้าวก็เม้มริมฝีปากหลางของตนเองแน่นกำมือทั้งสองข้างโดยที่ไม่รู้ตัว จากการแข่งขันจบลงจนถึงตอนนี้ก็เป็นเวลากว่าสองเดือนแล้วเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าสถานการณ์ของพี่สาวจะเป็นเช่นนี้เธอต้องนอนอยู่บนเตียงที่เย็นเยียบและยังต้องถูกพลังแสงผนึกเอาไว้เมื่อได้เห็นใบหน้าที่ซีดเผือดของมาเสี่ยวเถาแล้วเมื่อนึกถึงท่าทีที่ดูใจกล้าในวันก่อนๆดวงตาของฮั่วอวี่ห้าวก็อดที่จะแดงขึ้นมาไม่ได้ เสวียนเหล่าผายมือเชิญให้กับจิ้งหงเฉินจิ้งหงเฉินก็เดินไปข้างหน้าสองสามก้าวแล้วหยุดอยู่ตรงหน้าเกราะแสงมองดูเปลวไฟสีดำที่กำลังเต้นระบำบนตัวของมาเสี่ยวเถาอย่างตั้งใจหลังจากนั้นครู่หนึ่งเขาก็ตอบกลับมาด้วยเสียงที่หนักแน่นว่าให้ข้าได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงพลังวิญญาณของเธอจากระยะใกล้ได้ไหม ได้เสียงของท่านมู่ดังขึ้นแล้วในทันทีนั้นเองสิ่งที่ทำให้ทุกๆคนต้องตกใจเป็นอย่างมากก็คือร่างเงาสีทองก็ปรากฏขึ้นมาข้างๆจิ้งหงเฉินอย่างเงียบๆร่างนั้นก็คือท่านมู่ แต่กลับเป็นเพียงแค่ร่างเงาที่ลวงตาเท่านั้น ในเวลานี้ท่านมู่ไม่ได้หลังค่อมอีกต่อไปแล้ว แต่กลับยืนตัวตรงผมของเขาก็เป็นสีทองอร่ามถึงแม้จะเป็นเพียงแค่เงา แต่กลับเหมือนกับว่าหล่อด้วยทองคำจริงๆยืนอยู่ที่นั่นอย่างสงบนิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่โดยรอบก็แปรเปลี่ยนเป็นสีทองโดยสมบูรณ์ถ้าแสงงอที่เข้มข้นก็ไหลเวียนอยู่ในอากาศแม้แต่พลังวิญญาณสายแสงในตัวของหวังตงก็ยังไหลออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวแขนทั้งสองข้างที่มีกระดูกวิญญาณของเขาก็พลันสว่างขึ้นมา นี่นี่มันทักษะวิญญาณอะไรกัน ในที่สุดจิ้งหงเฉินก็ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตนเองได้อีกต่อไปแล้วถึงกับอุทานออกมา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่พรหมยุทธ์สูงสุด แต่เขาก็เป็นผู้ที่แข็งแกร่งในระดับราชทินนามพรหมยุทธ์ที่ระดับ เก้าสิบสาม แล้วและในตอนนี้ร่างของท่านมู่ที่แปลงกายออกมานั้นก็เกินขอบเขตความเข้าใจเกี่ยวเยาวกับวิญญาจารย์ของเขาไปแล้วในฐานะที่เป็นสุดยอดวิศวกรวิญญาณในยุคปัจจุบันเขามั่นใจว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้นไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยอาวุธนำวิญญาณอย่างแน่นอนท่านมู่ที่อยู่ตรงหน้านี้ไม่ได้เป็นแค่ร่างเงาที่เรียบง่ายเท่านั้นภายในนั้นก็ยังมีพลังอันมหาศาลที่ทำให้จิ้งหงเฉินต้องรู้สึกตกตะลึง วิญญาจารย์นั้นสามารถที่จะใช้พลังของตนเองได้ถึงขนาดนี้เชียวหรือ จิ้งหงเฉินก็รู้สึกเหมือนกับได้เปิดโลกทัศน์ขึ้นมา แต่สิ่งที่มากกว่านั้นก็คือความหวาดหวั่นเขาก็ตระหนักได้ในทันทีว่าคำพูดที่ท่านมู่ได้กล่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าถ้าต้องการจะจัดการกับเขาแล้วก็คงจะไม่สามารถใช้อาวุธนำวิญญาณระดับเก้าที่ตนเองมีนั้นก็ไม่ใช่แค่คำพูดที่พูดออกมาอย่างลอยๆเท่านั้น ท่านมู่ยกมือขวาขึ้นเกราะแสงที่ห่อหุ้มหมาเสี่ยวเถาอยู่ก็พลันเปิดออกมีทางที่คนคนหนึ่งสามารถที่จะเข้าไปได้และเปลวไฟสีดำที่อยู่บนตัวของหมาเสี่ยวเถานั้นก็ไม่ได้พุ่งออกมา เพราะในตอนนี้ทั้งห้องนั้นเหมือนกับถูกผนึกด้วยแสงสว่างขนาดใหญ่ที่กดขี่เปลวไฟสีดำที่อยู่ภายในตัวของเธอไว้แน่น จิ้งหงเฉินสูดลมหายใจเข้าลึกๆปรับสภาพจิตใจของตนเองที่กำลังตกใจแล้วก้าวไปข้างหน้าสองก้าวมาอยู่ข้างๆหมาเสี่ยวเถาก่อนอื่นก็ลองใช้มือไปสัมผัสกับเปลวไฟสีดำที่อยู่บนตัวของเธอจากนั้นก็ยกมือขึ้นมาจับที่ข้อมือของหมาเสี่ยวเถาแล้วสัมผัสถึงสภาพร่างกายของเธอหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ถอยกลับมาสองก้าวออกจากบริเวณของเกราะแสง สิ่งที่ไม่มีใครเห็นก็คือในวินาทีที่เขาสัมผัสข้อมือของหมาเสี่ยวเถานั้นปลายนิ้วที่สัมผัสกับผิวหนังของหมาเสี่ยวเถาก็สั่นเล็กน้อยการเปลี่ยนแปลงนั้นเล็กน้อยมากแม้แต่ท่านมู่เองก็ไม่ได้สังเกตเห็นอะไรผิดปกติ ผู้น้อยไม่สามารถทำอะไรได้นี่คือเปลวไฟที่ตีกลับถ้าข้าเดาไม่ผิดแล้วลูกสาวคนนี้ก่อนหน้านี้ก็มีพลังที่แตกต่างอยู่ในวิญญาณยุทธของเธออยู่แล้ว และมันก็ส่งผลต่อเธออยู่ตลอดเวลาเมื่อถูกพลังแห่งความมืดของดาบพิพากษากระตุ้นแล้วตัวของเธอเองก็ยังไม่ได้กดมันเอาไว้ทันที แต่กลับปลดปล่อยพลังนั้นออกมาแทน เปลวไฟที่เต็มไปด้วยความมืดและความรุนแรงนี้จึงได้ยึดครองพลังภายในร่างกายของเธอไปแล้วและก็ถึงขั้นที่ไม่สามารถที่จะยับยั้งได้อีกแล้วนี่เป็นพลังที่ใกล้เคียงกับไฟสุดขั้วถ้าหากต้องการที่จะกดมันเอาไว้หรือสลายมันไปนั้นอาจจะทำให้ร่างกายของเธอแตกสลายได้การที่รุ่นพี่ใช้วิธีผนึกเอาไว้อย่างนี้จึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดในตอนนี้ยกเว้นแต่ว่าจะสามารถที่จะหาพลังที่อ่อนโยนมาสลายเปลวไฟที่อยู่ในตัวของเธอได้ไม่งั้นแล้วถ้าหากเธอฟื้นขึ้นมาแล้วก็คงจะถูกเปลวไฟนั้นควบคุมไปแล้ว สติสัมปชัญญะก็จะไม่ชัดเจนอีกต่อไป แสงจางๆส่องประกายออกมาบนใบหน้าของฮั่วอวี่ห้าวมีแสงที่เย็นเยียบอยู่เขารู้สึกแค้นในใจก็แค้นที่พลังของตนเองนั้นยังไม่แข็งแกร่งพอถ้าหากตนเองแข็งแกร่งมากพอ สามารถที่จะช่วยเหลือพี่สาวได้ในการแข่งขันแล้วพี่สาวก็คงจะไม่เป็นเช่นนี้ และโรงเรียนวิญญาจารย์นำวิถีจักรพรรดิสุริยันจารจันทร์เมื่อมองไปยังเจ้าหอมิงเต๋อที่อยู่ตรงหน้าแล้วในดวงตาของเขาก็พลันมีแสงที่ดูดุดันส่องประกายออกมา ท่านมู่ในร่างสีทองกล่าวอย่างเรียบๆว่าในเมื่อเจ้าไม่สามารถทำอะไรได้ก็ไม่ควรที่จะเรียกร้องอะไรจากพวกเราอีก การแข่งขันประลองยุทธของโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงทั่วทั้งทวีปนั้นเป็นการแข่งขันเพื่อแลกเปลี่ยนกัน การบาดเจ็บที่เกิดขึ้นจากการแข่งขันนั้น พวกเราก็จะไม่ไปเรียกร้องอะไรจากพวกเจ้าอีกได้โปรดกลับไปที่ชั้นสองเพื่อพูดคุยกัน เมื่อพูดจบแล้วแสงสีทองโดยรอบก็ค่อยๆหายไปเกราะแสงก็กลับคืนสู่สภาพปกติร่างเงาของท่านมู่ก็พลันหายวับไปเขาก็คงจะไม่มาอธิบายอะไรให้จิ้งหงเฉินได้เข้าใจว่าร่างเงาที่น่าอัศจรรย์ของตนเองนั้นมาจากไหน เมื่อกลับมาที่ชั้นสองอีกครั้งแล้วแววตาของจิ้งหงเฉินก็ดูสงบลงไปมากเขาแค่รู้สึกว่าในใจนั้นหนักอึ้งมาแต่แรกเขาเชื่อว่าด้วยอาวุธนำวิญญาณของตนเองแล้วตนเองก็มีพลังที่จะสามารถต่อกรกับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้แล้ว แต่เมื่อได้เห็นท่านมู่แล้วเขาถึงได้เข้าใจว่าอย่างน้อยจนถึงตอนนี้ในด้านของพลังที่สูงที่สุดนั้นอาณาจักรสุริยันจันทราก็ยังด้อยกว่าอยู่ ฮั่วอวิห้าวทั้งสามคนกลับมาอยู่ข้างๆท่านมู่เช่นเดิมท่านมู่ก็นอนอยู่ที่เดิมไม่ได้ปล่อยออร่าที่แข็งแกร่งออกมาเลยแม้แต่น้อย แต่ก็เพียงแค่การนอนอยู่อย่างเงียบๆเท่านั้นกลับทำให้จิ้งหงเฉินรู้สึกถึงแรงกดดันที่แข็งแกร่งจนเจ้าหอหมิงเต๋อถึงกับมีเหงื่อซึมออกมาเมื่อได้พบท่านมู่แล้วเขาถึงได้เข้าใจว่าทำไมสำนักดั้งเดิมถึงยอมจากไปอย่างง่ายดาย ท่านมู่กล่าวอย่างเรียบๆว่าเมื่อมองจากเจ้าแล้ว เจ้าคิดว่าหอหมิงเต๋อกับหอเทพสมุทรนั้นใครดีกว่ากัน จิ้งหงเฉินถึงกับงงไปท่านมู่ถามคำถามที่ฟังดูเหมือนจะกว้างๆ แต่เขาก็เข้าใจความหมายของท่านมู่แล้วนี่เป็นการถามเขาถึงข้อดีข้อด้อยระหว่างวิญญาจารย์กับวิศวกรวิญญาณและเป็นการเปรียบเทียบหอหมิงเต๋อกับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์อีกด้วย เมื่อครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วจิ้งหงเฉินก็กล่าวว่าเนื่องจากยังไม่ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับหอเทพสมุทรทั้งหมดแล้วผู้น้อยจึงไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นใดๆขอเปรียบเทียบกับข้าและเสวียนเหล่าก็แล้วกัน ในระยะหนึ่งร้อยเมตรแล้วเสวียนเหล่าจะต้องชนะอย่างแน่นอน แต่ข้าก็มีความสามารถที่จะตายไปพร้อมกับเสวียนเหล่าได้ถ้าหากระยะทางเพิ่มไปถึง หนึ่งพัน เมตรแล้วข้าก็สามารถที่จะเอาตัวรอดไปได้แล้วถ้าหากเป็น หนึ่งหมื่น เมตรแล้วข้าก็มั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะได้ถ้าหากว่าเป็นการทำสงครามแล้วทางฝ่ายข้าจะต้องชนะอย่างแน่นอน เมื่อกล่าวมาถึงประโยคสุดท้ายแล้วน้ำเสียงของจิ้งหงเฉินก็หนักแน่นไม่ลังเลแม้แต่น้อยจนทำให้ท่านมู่ต้องขยับตัวเล็กน้อย ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีความมั่นใจมากเลยนะท่านมู่ยิ้มเล็กน้อย จิ้งหงเฉินหัวเราะขืนแล้วกล่าวว่าจริงๆแล้วท่านน่าจะเห็นได้ว่าข้าไม่ได้มีความมั่นใจอะไรเลยถ้าหากเป็นการทำสงครามความได้เปรียบของอาวุธนำวิญญาณก็เป็นที่แน่นอน แต่ถ้าหากเป็นการประลองความสามารถในระดับสูงแล้วตำแหน่งของโรงเรียนสื่อหลายเคอในทวีปนั้นไม่มีใครที่จะสามารถสั่นคลอนได้ไม่ว่าจะเป็นหอหมิงเต๋อหรือว่าสำนักดั้งเดิมก็ทำไม่ได้ เมื่อพูดถึงตรงนี้แล้วท่านมู่ก็เหมือนกับรับรู้ถึงสิ่งที่อยู่ในใจของเขาแล้วหอหมิงเต๋อก็ไม่ได้สำนักดั้งเดิมก็ไม่ได้แล้วถ้าหากรวมหอหมิงเต๋อเข้ากับสำนักดั้งเดิมล่ะ จิ้งหงเฉินข้าเคยไปเยี่ยมชมหอหมิงเต๋อของพวกเจ้าแล้ว การพัฒนาอาวุธนำวิญญาณของพวกเจ้าก็เกินกว่าที่ข้าคาดการไว้จริงๆมีสิ่งหนึ่งที่ข้าเห็นว่าเจ้าพูดถูกแล้ว เมื่อในอนาคตวันใดวันหนึ่งอาวุธนำวิญญาณไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งพลังวิญญาณของวิญญาจารย์อีกแล้ว อาชีพวิญญาจารย์ก็จะต้องถูกแทนที่ไปในที่สุดเหมือนกับที่อาวุธนำวิญญาณเข้ามาแทนที่อาวุธลับของสำนักถังในตอนนั้น แต่ข้าก็ขอเสริมเจ้าอีกประโยคหนึ่ง ถึงแม้ว่าวันนั้นจะมาถึงแล้วผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดก็ยังคงเป็นวิญญาจารย์เพราะว่ามีเพียงวิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะสามารถแสดงพลังที่แท้จริงของอาวุธนำวิญญาณที่แข็งแกร่งกว่าออกมาได้ เจ้าเห็นด้วยหรือไม่ สำนักถังเลิศภพจบแดนบทที่หนึ่งร้อยสามสิบหกการเข้าหอเทพสมุทรต้องมีค่าเข้าชมตอนต้น จิ้งหงเฉินพยักหน้าเห็นด้วยถูกต้องท่านพูดถูก